งานแถลงข่าวและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการดำเนินการโครงการสนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนโดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับอีก 4 มหาวิทยาลัยนำร่องอันได้แก่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2550 ณ ห้องประชุมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.สมชาย จันชาวนา รองอธิการบดีเป็นตัวแทนลงนามและได้กล่าวถึงความพร้อมของมหาวิทยาลัยในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่จะมีขึ้น สำหรับรายละเอียดของโครงการดังกล่าวติดตามจากบทสัมภาษณ์ของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีผู้มีส่วนรับผิดชอบในการดำเนินโครงการ
อันนี้จะเป็นความร่วมมือของ มหาวิทยาลัยกับกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับคือจริงๆแล้วมีโครงการ ผ่านมาทางสวทชสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติซึ่งเสนอว่าเราจะขาดกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยเฉพาะ เพื่อพัฒนาเป็นนักวิจัยนะฮะเพื่อไปทำ วิจัยในเชิงพื้นฐานเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศทางสวทชก็เลยทำ proposal เสนอผ่านกระทรวงวิทยาศาสตร์มาเพื่อจะ สร้าง นักวิจัยเพิ่มขึ้นโดยตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะสร้างโรงเรียนวิทยาศาสตร์ที่เหมือนกับโรงเรียนมหิดลวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นแต่ว่าด้วยข้อจำกัดทางด้าน ในหลายๆด้านโดยเฉพาะด้านงบประมาณก็เลยจะกลายลดรูปลงมาเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัย4แห่งแทน เนื่องจากตอนแรกเนี่ยจะเป็นโครงการนำร่องนะฮะมันก็เลยมีการกระจายไปที่4ภูมิภาคแล้วก็กระจาย4รูปแบบก็คือ4ภูมิภาคก็จะมีภาคเหนือก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ นะฮะแล้วก็มีโรงเรียนสาธิตของตัวเองส่วนภาคใต้ก็จะเป็นสงขลานครินทร์ส่วนทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็เป็นเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ นะฮะแล้วก็จะใช้รูปแบบของโรงเรียน ราชสีมาซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดสพท นะครับและส่วนของพระจอมเกล้าธนบุรีก็คือเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐอีกนะฮะก็คือเราจะมีมหาวิทยาลัยกำกับของรัฐ2แห่ง มหาวิทยาลัย ของรัฐอีก2แห่ง แล้วของพระจอมเกล้าธนบุรีก็จะเป็นรูปแบบใหม่ก็คือเราจะมีโรงเรียนในกำกับคือโรงเรียนดรุณศิกขาลัย นะฮะเป็น โรงเรียนที่ดำเนินการนั่นก็คือเราก็จะใช้รูปแบบของมหาวิทยาลัยกำกับและโรงเรียนภายใต้กำกับของมหาวิทยาลัยกำกับกัน2ชั้น คือในทางทีมงานที่เราคุยกันเนี่ยโครงการของเราจะเป็น หลักสูตรที่เป็นเตรียมวิศวะ pre engineering ก็คือเราจะเน้น คณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นนะครับเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์ในวิชาต่างๆ แล้ววิธีการเรียนการสอนเราก็จะแตกต่างออกไป คือเรากำลัง คิดว่าเราจะใช้เป็น story based learning ก็คือมีการเป็นการเหมือนกันการเล่าเรื่องอะไรสักอันสักเรื่องหนึ่งนะมีธีมของเนื้อหาที่เราจะสอน แล้วก็หาองค์ประกอบเป็นการบูรณาการแบบองค์รวม คือเราจะบูรณาการตั้งแต่วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี วัฒนธรรม ศิลปะ สังคม การปกครองทุกวิชาเข้าไปร่วมกัน อยู่ในเรื่องเดียวกันนั่นคือ story ที่เราต้องสร้างขึ้นนั่นคือเราจะมี story หลาย story และแต่ละ story ก็จะมีการบูรณาการวิชารวมกันนั้นนักเรียนก็จะเรียนเรื่องราวหลายเรื่อง แล้วก็ ทั้งหลักสูตรนักเรียนจะได้เรียนสาระการเรียนรู้ ตามที่กระทรวงศึกษากำหนด นะฮะแต่ว่าเป็นการเล่าเรื่องโดยการจับเนื้อหาหรือสาระแต่ละอันมายำรวมกันเป็นเรื่องเรื่องไปครับคือเรานำ หลักสูตรของมหิดลวิทยานุสรณ์มา วิเคราะห์นะว่ามันมีสาระการเรียนรู้อะไรบ้างที่เราจะใส่เข้าไป แต่ วิธีการนำเสนออาจจะต่างออกไป นะคือของเราจะใช้วิธีการนำเสนออย่างที่เรียนไปแล้วคือเป็น story based learning มากกว่า และเราก็จะเน้น การลงมือทำคือ learning by doing ก็คือนักเรียนจะต้องมือเปล่า ในการที่จะเรียนอะไรขึ้นมาสักอันหนึ่ง ก็คือเรียนแล้วทำผลงานออกมาทำลงมือทำจริง นะ ในปีแรกนี้จะใช้ระบบการรับสมัครกลางของมหิดลวิทยานุสรณ์เป็นตัวคัดนะครับนั่นก็คือมหิดลวิทยานุสรณ์ก็จะเปิดรับผ่านสำนักงานเขตพื้นที่ แล้วก็ผ่านโรงเรียนผ่านเว็บไซต์ของ มหิดลวิทยานุสรณ์เองทั่วประเทศ แล้วก็ทางมหิดลวิทยานุสรณ์ก็จะคัดเลือกนักเรียนจำนวน100 คนให้กับพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็คือมหาวิทยาลัยสี่แห่งแต่ละแห่งก็จะรับนักเรียนไป100 คนไปคัดเลือกในรอบ2ต่อไป ของพระจอมเกล้าธนบุรีเราก็จะรับมา100 คน แล้วก็จะมาผ่านการสอบขั้นที่ 2 ซึ่งจะมีวิชา สอบเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ในการมีเป็นบรรยาย แล้วก็วิชาถนัดความถนัดทางวิศวกรรม แล้วก็วิชาปฏิบัติการ
อันนี้คัดเหลืออยู่กี่
คัดเหลือ 30 คนครับ
นับเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่จะได้มาซึ่งนักเรียนที่มีคุณภาพให้เข้ามาศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของไทย และในส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หวังว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา และจากชาวพระจอมเกล้าธนบุรีทุกท่าน ที่ในอนาคตอันใกล้จะได้เห็นสมาชิกใหม่ของพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษา ชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 และเข้ามาเรียนและศึกษาและใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัย ร่วมกับทุกท่าน ซึ่งนับเป็นความแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเรา
แสะเหลืองงามจำไว้ ไม่ลืมเอ่ย